เฮ้ย สวยแล้วไฟไหม้ทำยังไงดี ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน คือพวกหนูจุดไฟเล่นจนเกิดไฟไหม้ค่ะ
จะเข้าไปดูข้างในก่อนว่ามีคนติดอยู่ข้างในไหม ไป
เดี๋ยวค่ะ สไป นี่ฉันมีอะไรให้ดูล่ะ เฮ้ยโทษคงแบบนี้มาโรงเรียนทำไมอ่ะ ฉันก็จะเอามาจุดเล่นที่โรงเรียนยังไงล่ะ เฮ้ยอย่าทำเลย ใครจะกล้าห้ามฉันนะฉันจะจุดให้ไฟไหม้โรงเรียนไปเลย
พวกเธอ
ครูพงษ์
อะไรอยู่ข้างหลังไงเอามาดูดิ
ไม่มีอะไรค่ะครูหนูจะขึ้นไปเรียนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวหวัดดีหวัดดี เด็กพวกนี้ น่าเป็นห่วงจริงๆเลย
เรามาทำอะไรที่โรงเรียนเหรอใบหยก เอ้าก็ที่เราตกลงกันไว้ไง นี่ไงล่ะ ฉันจะจุดไฟเล่นที่โรงเรียนยังไงล่ะวันเสาร์อาทิตย์ไอ้แก่พงมันไม่มาโรงเรียนเป็นเวลาของเราแล้วงั้นเราไปกันเถอะ เฮ้ยนี่ไงถุงพลาสติก เรามาจุดกันเถอะ
สวยแล้วไฟไหม้ทำยังไงดี ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
สวยแล้วไฟมันลามอ่ะฉันจะทำยังไงดีเนี่ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
นักเรียนของฉัน กำลังร้องให้ช่วย ฉันต้องไปช่วยแล้วสิ แต่ฉัน จะไม่ไปในฐานะครูพงษ์ ฉัน จะต้องไปปกป้องนักเรียน ในฐานะ สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
นี่พวกเธอมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือพวกหนูจุดไฟเล่นจนเกิดไฟไหม้ค่ะ
ต้องหาวิธีดับไฟแล้วมาช่วยกันเร็ว
ไม่เห็นอุปกรณ์ดับเพลิงเลยค่ะ
เดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูข้างในก่อนว่ามีคนติดอยู่ข้างในไหม ไป
เดี๋ยวค่ะ สไปดี้ เป็นอะไรไหมคะคุณสไปดี้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เฮ้ย นั่นไงนักดับเพลิง เดี๋ยวฉันไปคุยก่อนนะ มาฉีดน้ำเลยครับ
โอ้ย ไฟแห้งครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง
เฮ้ยน้ำแค่นี้มันทำอะไรไม่ได้หรอกให้ผมช่วยอะไรไหม
โอ้ยบ่ไหวแล้วสไปเดอร์แมนซอยข่อยแหน่
คุณนักดับเพลิงเดี๋ยวผม จะไประเบิดแท้งน้ำเอง พอจะช่วยอะไรคุณได้
โอ้ไฟดับแล้ว
ดับจริงๆด้วย
ขอบคุณคุณสไปเดอร์แมนมากเลยนะคะไฟดับได้ก็เพราะคุณเลย
ไม่เป็นไรหรอก แต่พวกเธอห้ามเล่นไฟแบบนี้อีกนะเข้าใจไหม
ค่ะ
และก็อย่าหลบเรียนเพื่อมาจุดไฟเล่นที่โรงเรียนอีกเข้าใจไหม
ฮะ หรือว่าเขาจะเป็น เอ๊ะช่างมันเถอะฉันจำไม่ได้หรอกไปกันเถอะ